าก เพราะจนถึงตอนนี้เราได้แต่กินอาหารจีนอย่างเดียว ตอนนี้เราอยู่ที่ความสูง เจ็ดพันห้าร้อย ฟุต หรือ สองพันห้าร้อย เมตร แต่มันเป็นแค่เส้นทางก่อนที่จะขึ้นไปถึงจุดสูงสุดเท่านั้น รถจักรขนาดยักษ์ต้องสู้กับความชันของภูเขาอย่างหนักหน่วง ยอดเขาของเทือกเขาเทียนซานมีความสูงกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ฟุต หรือ สี่พัน เมตร ยอดเขาจึงมีหิมะปกคลุมอยู่ แม้แต่ในหน้าร้อน น้ำที่ละลายจากหิมะนี่เองที่ไปหล่อเลี้ยงโอเอซิสที่อยู่ที่ตีนเขา และทำให้ทางสายไหมโบราณรุ่งเรืองขึ้นมา พื้นที่แถบนี้เป็นที่กินหญ้าสำหรับสัตว์ของชนเผ่าเร่ร่อนที่ต้อนรับเราอยู่บนหลังม้า สะพานรถไฟฮาร์ดาฮัตเป็นสะพานรถไฟที่ยาวที่สุดของทางรถไฟสายนี้ มันอยู่ห่างมาจากทูลูฟานราวๆหนึ่งร้อยสามสิบไมล์หรือสองร้อยกิโลเมตร และเป็นจุดกึ่งกลางของทางรถไฟ ที่นี่ผู้ชนเผ่าเร่ร่อนต้องบรรทุกของจำเป็นทุกอย่างมาด้วยบนหลังม้าหรืออูฐจะทูลูฟาน มันเป็นการเดินทางที่ต้องใช้เวลามากกว่าหนึ่งอาทิตย์ แต่ถ้าเดินทางด้วยรถไฟเราจะใช้เวลาแค่สี่ชั่วโมงเท่านั้น ทางรถไฟสายใหม่นี้จะเป็นประโยชน์ต่อคนพวกนี้มากพวกเขาเรียกมันว่าทางรถไฟแห่งความสุข ผู้ชนเผ่าเร่ร่อนมายืนรอรับเราอยู่ในทุ่งหญ้า ในขณะที่เราดูพวกเขาผ่านทางหน้าต่าง
你好，嗯，慢点，师傅带的啊，马先生，啊，你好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 。
พวกเขาเป็นชาวมองโกเผ่าทอฟ และมันกวางเจียน สืบเชื้อสายมาจากกษัตริย์ของพวกทอฟ ในตอนต้นของศตวรรษที่สิบเจ็ดพวกเขาอยู่ทางทิศเหนือของเทือกเขาเทียนซานในที่ราบจุนกา แต่หลังจากที่มีสงครามระหว่างเผ่าพวกเขาจึงไปจากที่แห่งนั้นและออกเดินทางไปไกลถึงแม่น้ำวอลกาในรัสเซีย แต่พวกเขาลืมแผ่นดินบ้านเกิดไม่ลง และในช่วงครึ่งหลังของศตวรรษที่สิบแปดพวกเขาก็หาทางกลับมาบ้านได้อย่างยากลำบาก มันจะเป็นกษัตริย์องค์ที่สี่สิบแปดนับแต่ที่พวกเขากลับมาที่นี่ ตอนนั้นจักรพรรดิเฉียงหลงที่ยิ่งใหญ่แห่งราชวงศ์ชิงพยายามอย่างหนักที่จะปราบผู้ชนเผ่าตะวันตกให้อยู่ภายใต้อำนาจจีน พระองค์จึงพอพระทัยมากที่พวกทอฟกลับมา พระองค์ทรงมอบทุ่งหญ้าห้าแห่งและตราประทับเงินอีกแปดอันให้พวกเขา ที่ตราจารึกไว้ว่า มอบให้กษัตริย์ที่กล้าหาญและภักดีแห่งชนเผ่าทอฟโบราณ คำเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงประวัติที่ยากลำบากของชนเผ่านี้ ปัจจุบันนี้พวกทอฟยังพาสัตว์ของตนเดินทางไปทั่วเทือกเขาเทียนซาน พวกเขาจะใช้บ่วงต้อนสัตว์และอาศัยอยู่ในเต็นท์ พวกเขายังคงแสดงให้เห็นถึงความแข็งแรงของชนเผ่าเร่ร่อนแห่งทางสายไหม ตอนนี้ถึงเวลาที่จะใช้อูฐที่เรานำมาจากทูลูฟานแล้ว เราตัดสินใจลองขี่อูฐเดินทางข้ามภูเขาสูงชันเพื่อจะดูว่าผู้เดินทางโบราณต้องลำบากขนาดไหน ถนนบางส่วนจะแฉะมากและอูฐเอียงไปเอียงมาในขณะที่มันพยายามฝืนตัวไม่ให้ล้ม อูฐเป็นสัตว์ที่ใช้ได้ดีมากในทะเลทรายแต่บนเขามันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ และเนื่องจากว่าเราต้องให้อูฐพักทุกสิบห้านาทีการเดินทางของเราจึงช้ามาก พอผ่านไปได้ห้าชั่วโมงเราไต่ขึ้นไปที่ความสูง สามพันห้าร้อย เมตรหรือ หนึ่งหมื่น ฟุต และเข้าสู่ถิ่นที่มีหิมะชั่วนิรันดร์ ที่ขอบของทุ่งหิมะหิมะละลายอยู่ตลอดดินจึงแฉะและชุ่มน้ำมาก ทุกครั้งที่อูฐสะดุด เราต้องกอดหน่ออูฐไว้เพื่อไม่ให้ตกพื้น เราเริ่มเข้าใจแล้วว่ามันเป็นการเดินทางที่ลำบากแค่ไหนสำหรับผู้เดินทางบนทางสายไหม หลังจากเจ็ดชั่วโมงเราก็มาถึงช่องเขาซึ่งอยู่ที่ความสูง หนึ่งหมื่นสองพัน ฟุตหรือ สามพันแปดร้อย เมตร ลมนั้นหนาวเย็นมาก และยอดเขาขาวของเทือกเขาเทียนซานที่คงจะดูน่ากลัวมากสำหรับพ่อค้าแห่งทางสายไหมก็ปรากฏอยู่ตรงหน้าเรา ทิวทัศน์ที่เราเห็นนี้คงทำให้ผู้เดินทางโบราณประทับใจเป็นอย่างมาก หลังจากที่เรากลับมาจากทุ่งหญ้าเราก็กลับมาขึ้นรถไฟอีกครั้งเราจะเดินทางไปตามเส้นทางเดิมอีกครั้งแต่ครั้งนี้เราจะเดินทางโดยรถไฟ เนื่องจากขบวนรถไฟต้องขึ้นไปจุดสูงสุดของทางรถไฟนานเจียงเจ้าหน้าที่รถไฟจึงตรวจสภาพรถอย่างพิถีพิถันเป็นพิเศษ ทางรถไฟจะผ่านอุโมงค์คูเซียนที่อยู่ข้างใต้ช่องเขาที่เราต้องขี่อูฐข้ามถึงเจ็ดชั่วโมง แต่รถไฟใช้เวลาเดินทางแค่สามสิบนาทีเท่านั้นครับ อุโมงค์มีความยาวสามไมล์หรือหกกิโลเมตร มันเป็นอุโมงค์ที่ยาวที่สุดบนทางรถไฟสายนี้ อุโมงค์นี้ยังเป็นจุดที่สูงที่สุดด้วยมันอยู่ที่ความสูง หนึ่งหมื่น ฟุตหรือราว สามพัน เมตร การขุดอุโมงค์ผ่านน้ำแข็งในพื้นที่เย็นจนแข็งนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย อุณหภูมิในอุโมงค์นั้นต่ำกว่าจุดเยือกแข็งเสมอ แม้แต่ในช่วงกลางของหน้าร้อน และกำแพงอุโมงค์มีน้ำแข็งฉาบเป็นสีขาวอยู่เสมอ พอเราออกมาจากอุโมงค์ทัศนียภาพก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง แทนที่เราจะเห็นภูเขาหินกับยอดเขาที่มีหิมะปกคลุมเรากลับเห็นหุบเขาที่เขียวขจีอยู่เบื้องหน้า นี่คือหุบเขาอุราสุไทย พื้นที่สีเขียวนี้เป็นเส้นทางจากเทือกเขาเทียนซานไปจนถึงทะเลทรายทาคลามาคาน ที่แต่ละข้างของหุบเขาแนวเขาที่ลาดลงมานำหิมะที่ละลายแล้วลงมาสู่แม่น้ำที่อยู่เบื้องล่าง แม่น้ำนี้มีความยาวไปตลอดจนถึงทะเลทราย พอเราลงมาที่หุบเขาเรามาถึงบริเวณที่ค่อนข้างชุ่มน้ำที่มีชื่อว่าที่ราบเย็นฉี่ มันเป็นที่ราบอันอุดมสมบูรณ์ที่ได้น้ำไปจำนวนมากจากหิมะบนยอดเขา ทางรถไฟนานเจียงจากทู่ลูฟานจะถูกสร้างทีละช่วง และทางช่วงนี้เพิ่งสร้างเสร็จก่อนที่เราจะมาถึงไม่นาน ระหว่างที่ยังรอให้เอากรวดมาเทใต้รางรถไฟ รถไฟแล่นได้แค่หกไมล์หรือสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งไม่ได้เร็วกว่าการขี่จักรยานเลย เยนชีเป็นเมืองโอเอซิสบนทางสายไหมที่มีประวัติอันยาวนาน เราเอารถลงจากรถไฟเป็นครั้งแรกในรอบแปดวัน เพื่อเดินทางข้ามที่ราบนี้ นี่คือแม่น้ำไคดู ครั้งหนึ่งกระแสน้ำที่หนาวเย็นเคยไหลทะลักลงมาจากเทือกเขาเทียนซาน แต่ตอนนี้มันถูกควบคุมและไหลผ่านที่ราบอย่างช้าๆ พระถังซัมจั๋งพระสงฆ์จีนที่มีชื่อเสียงที่เคยมาเยือนเยนชีเมื่อกลางศตวรรษที่เจ็ดกล่าวเอาไว้ว่า ผืนดินนั้นเหมาะที่จะปลูกลูกเดือยข้าวบาเล่อินทผลัมจีนองุ่นแพรตะวันตกสาลี่ อากาศนั้นอบอุ่นและประเพณีของคนที่นี่ก็น่านับถือ เราไปดูตลาดกลางแจ้งที่อยู่กลางเมือง และพบเห็นผลไม้และผักชั้นยอดอยู่มากมาย เยนชีมีประชากรอยู่สามหมื่นคน คนพวกนี้เกือบทั้งหมดเป็นคนจากเผ่าเล็กๆที่ชื่อฮุย บรรพบุรุษของพวกเขาเป็นชนเร่ร่อนจากมองโกเลียและพวกเขาเป็นมุสลิม แต่ในสมัยราชวงศ์ถัง ตอนที่พระถังซัมจั๋งมาที่นี่ เมืองนี้เป็นเมืองของชาวพุทธที่มีวัดสิบวัดและมีพระอยู่ สองพัน รูป มีคนบอกเราว่ายังมีซากของวัดชาวพุทธให้เห็นที่นอกชานเมือง พวกเขาหมายถึงที่นี่ ที่นี่คือถ้ำชิชูชิน แห่งพระพุทธรูปพันองค์ซากโบราณสถานนี้มีพื้นที่เกือบหนึ่งตารางกิโลเมตรแต่มันถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิงเสียจนแทบแยกแยะอะไรไม่ออก แต่ถึงกระนั้นเราก็ยังพอมองออกว่านี่คือวัดที่มีรูปแบบของศตวรรษที่เจ็ด เราได้ยินมาว่าคนที่อยู่แถวนี้มักเก็บวัตถุโบราณได้ตามซากเหล่านี้ รูปปั้นเล็กๆเหล่านี้ซึ่งส่วนใหญ่จะพบใกล้ถ้ำเหล่านี้คือรูปสลักครึ่งตัวของผู้ที่บริจาคของ ตอนเช้าของวันที่สิบที่เราจากทูลูฟานมา รถไฟก็แล่นออกจากเยนชีและมุ่งหน้าสู่คูเออร์เลอร์ซึ่งเป็นสถานีสุดท้ายของทางสายนี้